ที่พกอยู่แล้วก็เอาปืนมายิงใส่คนอื่นเขาเหมือนกับเคสนี้นะครับเป็นตำรวจแท้ๆเลยไปห้ามคนทะเลาะกันแล้วถูกปืนยิงใส่จนสุดท้ายเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมีหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ออกมาเล่าให้ฟังว่านาทีนั้นจริงๆถ้าตำรวจเขาจะหยิบปืนมาสู้เนี่ยก็หยิบได้นะแต่ยังไม่ทันได้สู้ส่วนเมียของคนก่อเหตุก็ยืนยันว่าไม่ได้ช่วยผัวในการก่อเหตุเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมวดรังกันหน่อยครับ
ค่ะ โอ้โฮกี่นัดนั่นน่ะ
12 นัดต่อเนื่องคุณผู้ชมครับร้อยตำรวจโทบรรรังเกษาพรหรือว่าหมวดรังอายุ
ค่ะ
55 ปีนะครับท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสายไหมถูกนายอนนบศรีสืบหรือว่าช่างสรรเป็นเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เอาปืนมากระหน่ำยิงจนเสียชีวิตหน้าร้านตัดผมแห่งหนึ่งย่านสายไหมตั้งแต่กลางดึกของวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมานะครับ คือหมวดรังออกเวรแล้วแล้วก็มานั่งสังสรรค์กับเพื่อนๆมีชายชาวเมียนมาทะเลาะกับช่างสันเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่พอหมวดรังเข้าไปห้ามช่างสันไม่พอใจเอาปืนมายิงใส่
โอ้โฮ
คือไปห้ามแท้ๆเลย
ไปห้ามเออไปห้ามแท้ๆจะไประงับเหตุอะ
นะฮะหวังดี คุณกิ๊กนรพรวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่อยู่ในวงสังสรรค์นะครับชื่อว่าลุงออส ลุงออสบอกตอนที่เกิดเหตุจริงๆอ่ะลุงไม่อยู่
คือวันนั้นก็นั่งกิ นข้าว
เอาไข่ไปให้ลูกในบ้านแต่ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดพอเดินออกมาเห็นภาพช่างสรรครับ
กับเหล้าด้วยมีเหล้าแล้วก็กับแก้มแล้วก็ข้าว คือพี่หมวดเขาออกเวร แล้วก็มี
เล็งปืนมาที่หัว
คนหนึ่งเขาเอาข้าวสารมาฝากจาก
อื้อฮือ
ตอนนั้นตกใจมากต้องหมอบต่ำแล้วก็วิ่งไป
จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็เอามาให้หมวดรังแล้วก็เลยนั่งกินกันนิดหน่อย
หาหมวดรังแต่หารู้ไหมครับ
ค่ะ
มีดื่มหน่อยเดียวคอขวดเองยังไม่ถึง
หมวดรังถูกยิงนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดก่อนหน้านั้นไปแล้ว
แค่คอขวดเอง
โอ๊ย
ตกใจมากเลยนะครับวิ่งหนีเข้าป่าเพื่อเอาชีวิตรอดส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็กระจัดกระจายหลบหนีกันไป
เนี่ย กลมๆแล้วก็นั่งคุยกันปกติ แล้วทีนี้ไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ นายสันเนี่ย
บางคนก็ต้องคลานไปหลบในร้านค้า
เขาทะเลาะกับ พวกเมียนมา
ตอนนี้ภาพยังติดตาอยู่เลย
แล้วเมียนมาเนี่ย
ภาพของหมวดรังถูกยิง
เห็นเขาเป็นตำรวจแล้ววิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ได้ยิงช่างสัน
ทีนี้
นะครับคนก่อเหตุเนี่ย
หมวดเขาก็บอก
ด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายก่อนจะลงมือยิงด้วย
ฟังภาษาไม่ออก ถ้ามีเรื่องมีอะไรก็อย่าเข้า
ค่ะ
แล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
มายุ่งเถอะกูขอกินปีใหม่ให้มีความสุข
ชาวเมียนมาที่มาขอความช่วยเหลือจริงๆหมวดลังเนี่ย
แล้วทีนี้ ไอ้เมียนมาเนี่ย
ปฏิเสธไปแล้วประมาณว่าเอ้ยอย่ามาทะเลาะกันเลย
อืม อืม
นะอยากจะสังสรรค์ให้มันสบายใจ
คือวันนั้นก็นั่งกิน
แล้วสุดท้ายพอช่างสันเดินมาถามว่าชาวเมียนมาคนนั้นอยู่ไหน
ข้าว กับเหล้าด้วยมีเหล้านิดแล้วก็กับแก้มแล้วก็ข้าว
หมวดลังตอบแต่ฝั่งนั้นไม่พอใจครับ
คือพี่หมวดเขาออกเวร แล้วก็มี
เหมือนปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
อีกคนหนึ่งเขาเอาข้าวสารมาฝากจาก
เอาปืนมากระหน่ำยิงใส่
จังหวัดสุรินทร์แล้วก็เอามาให้หมวดรังแล้วก็เลยนั่งกินกันนิดหน่อย
ทั้งที่ในความเป็นจริงนะลุงออสบอกว่า ปืนของหมวดเนี่ยแกก็วางอยู่ข้างตัวแกนะแต่แกยังไม่ทันได้หยิบมายิงป้องกันตัวเลย
มีดื่มหน่อยเดียวคอขวดเองยังไม่ถึง แค่คอขวดเอง
ค่ะ
ถูกยิง 12 นัดเสียชีวิตคาที่ครับ
เป็นกลมแล้วก็นั่งคุยกันปกติ แล้วทีนี้แล้วเขาก็บอกว่า มันพูดอะไรมั่งไอ้ต่างด้าว หมวดเขาก็เลยบอกไม่รู้ไม่ได้พูดอะไรถ้าพวกมึงเมาแล้วกลับไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับกู กลับไปเลยอย่ามายุ่งกับกู แล้วทีนี้ก็ มันก็บอก เดี๋ยวกูมาก็ไปข้ามฝั่งไป ไปเอาปืนมาแล้วหมวดหลังเขานั่งหันหลังให้เขาไม่รู้ ไม่ทันระวังตัว พอทหารมาปั๊บ มึงเก๋าเหรอ มึงตำรวจมึงตายไม่เป็นเหรอ ไอ้ตำรวจ อะไรมันด่าทั่วไปเลย แล้วก็มันก็ยิงรัวเลย
โอ้โห คือถ้าฟังข้อมูลจากลุงออสแสดงว่าวินาทีนั้นหมวดรังนั่งหันหลังให้กับคนร้ายที่ก่อเหตุ
อืม ก็คือแทบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ ยิงจากทางด้านหลังเลยนะครับ
เออ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมครับ อยู่ในเหตุการณ์ ต้องเอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยมาหลบนะ วันนี้พี่บุญมีครับ สาธิตให้กับนักข่าวของเราดูนะ ยกมือไหว้ขอชีวิตเขา ตอนนั้นตัวเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวดูภาพวงจรปิดพร้อมกันนี่พี่บุญมีมาแล้วนะฮะ จู่ๆช่างสันวิ่งตรงเข้ามาหาพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้า
อุ้ยนี่ไงยองเลย
แล้ว หันมาถามว่ามีอะไรกับกูไหมนะ ตอนนั้นพี่บุญมีบอกกลัวมากต้องหลบหลังมอเตอร์ไซค์
ค่ะ นั่งยองๆลงไปเลยอะ
แล้วพอตั้งขาตั้งได้ปุ๊บวิ่งหนีก่อนเลยนะ
อืม
ยกมือไหว้ขอชีวิตต้องวิ่งหนีเลยนะครับ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยฮะ
แกวิ่งมาปุ๊บ แกยิงคนที่วิ่งมาจากโน้นท่านยกไหลวิ่งไปโน้นแล้วผมก็กลัวผมก็หนังลงเขามาหาผมก็เจาะหัว มีอะไรก็กูไหมผมไม่มีผมไม่รู้อะไรครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์เราทิ้งไว้เลย
ทิ้งไปเลยตั้งน้ำแข็ง
แล้วกลับมาเอาตอนไหน
กลับมาก็สักพักนึงมากลับมาเอา มอไซค์
วันนี้เมียของช่างสรรฝั่งผู้ก่อเหตุนะครับ เปิดใจกับนักข่าวทั้งน้ำตา เจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้สังคมกำลังเหมารวมว่าครอบครัวเนี่ยไปให้ความช่วยเหลือช่างสรรในการก่อเหตุ คือตัวเมียตอนนี้อยู่กับลูก2คนนะครับ ลูกน้อยวัย5ขวบ อยู่กัน2คนแม่ลูกต้องเข้มแข็งเพราะอะไร เพราะเมื่อวานนี้ลูกชายมาถามแม่บอกแม่
อืม
พ่อถูกจับเหรอครับ
ค่ะ
แม่ก็ต้องโกหกลูกไปบอกไม่ใช่นะลูกพ่อเขาไปทำงาน พ่อเขาไปซ่อมรถ ก่อนจากกันก็ได้มีโอกาสคุยกับฝั่งสามี สามีก็ขอโทษนะครับ เมียบอกว่าไม่เป็นไร อดีตมันผ่านไปแล้วไม่ว่ากี่ปีก็จะรอ เชื่อว่าสามีถ้าเขาไม่ถึงที่สุดจริงๆ เขาก็คงจะไม่ทำแบบนี้ โดยสามีเนี่ยบอกกับตำรวจทั้งตอนที่เมาแล้วก็สั่งเมาว่า วินาทีนั้นที่ต้องเอาปืนยิงไปที่หมวดรังก็เพราะว่าหมวดรังชักปืนจะมายิง แต่ปืนมันด้าน
เอ๊ะแต่มัน
มันไม่สอดคล้องกับ
ไม่ตรงกันนะ
ลุงออสอะลุงออสบอกหมวดรังแกนั่งหันหลังด้วยซ้ำ
แล้วไม่ได้ชักอาวุธออกมาเลย
ใช่นะแต่เมียบอกว่าสามียืนยันเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวครับ
ก็บอกเขาว่าเขาก็ถามเรานะว่า พ่อโดนจับเหรอพ่ออยู่สนใช่ไหมแม่ ก็เลยบอกว่าไม่ใช่พ่อไปทำงานพ่อไปซ่อมรถให้เขาคือเขาจับเข่า แล้วบอกว่าขอโทษ พี่ก็บอกว่า ไม่เป็นไร อดีตอะมันผ่านไปแล้วเราไปแก้ไขไม่ได้ แต่ให้ทำวันนี้ให้ดี
เห็นพี่บอกว่าจะรอเขา
รอค่ะ รอกี่ปีก็รอค่ะถ้ามันไม่เกิดเหตุจริงๆอ่ะมันไม่สุดจริงๆอ่ะ ใครอยากจะทำ
กระแสข่าวที่บอกว่าเธอกำลังจะถูกออกหมายจับเพราะว่าเอาปืนของสามีไปซ่อนนะเธอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเอาปืนไปซ่อนนะแต่พอสามีก่อเหตุเสร็จปุ๊บเธอเป็นคน
ค่ะ
ไปขอปืนจากสามีแล้วไปมอบตัวหลังจากนั้นก็เอาปืนไปเก็บเพื่อความปลอดภัยนะครับย้ำว่าไม่ได้เป็นการเอาไปซ่อน
อืม
นะเธอบอกเธอไม่กลัวนะไม่กังวลอะไรทั้งนั้นเพราะเธอพูดความจริงนะแล้วเดี๋ยวจะเอาผิดกับคนที่มาชกต่อยสามีตอนที่สามีถูก จับตัวด้วย
ค่ะ